โอ้โห งานนี้ค่ะสาวออมสุชาเขาออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะ เขาออกมาเรียบร้อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่พี่หนุ่มกรรชัยเขาไปออกงานงานหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ออกมาพูดว่าเร็วๆนี้ค่ะ จะมีข่าวเกี่ยวกับดาราดังฮุบกิจการ ความเสียหายเป็นร้อยล้านเลย ตอนนี้นะคะ มีคนส่งข้อมูลส่งไทม์ไลน์ต่างๆ มาให้หมดแล้ว แต่ว่าพี่หนุ่มของเราหรือว่าพ่อหนุ่มของเรานะคะ ขอฟังความจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาฟังแต่เฉพาะแบบคนที่เอามาบอกใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเขาอยากฟังความจากดาราคนนั้นก่อนนั่นเองเขาก็ตอนนั้นเขาก็ไม่บอกนะคะ ว่าดาราคนนั้นเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรยังไง แต่ล่าสุดก็มีคนแบบแกะแพทเก่งมากแล้วก็จับไปเชื่อมโยงค่ะ ว่าคนคนนั้นคือดาราสาวคุณออมสุชาหรือเปล่าค่ะ ที่เขาทำกิจการนะคะ เกี่ยวกับเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ งานนี้ไม่รอช้าสาวออมเขาก็เลยรีบออกมาเลยแล้วก็บอกว่านี่ค่ะ รีบออกมาบอกเลยว่า เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของศาลและอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงถือหุ้นอยู่ สิ่งที่ออมอยากจะฝากคืออยากให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการเสพข่าว อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ตัวออมเองก็เจ็บช้ำกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเร็วๆนี้ออมก็จะออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งหมดให้สังคมได้รับรู้ด้วยค่ะ ก็คือใช่หรือเปล่าทุกคนคิดว่าใช่ไหมดาราคนนี้อะไรยังไง แต่ถ้าเราคิดว่าเนี่ยแหละน่าจะใช่แล้วแหละ แล้วพ่อหนุ่มเขาก็ออกมาประมาณนี้แล้ว สาวออมเขาออกมาประมาณนี้แล้ว รอดูค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง มันมีเรื่องให้เราจะต้องเผือกหม้อใหญ่กันอีกแล้วทุกคน กดคอมเมนต์ได้ตรงนี้ กดติดตามเผือกหม้อใหญ่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวฉันจะมาเมาอีก